สวัสดีครับ เอฟ ซี นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่มาแล้วครับอันนี้กำลังเก็บของเมื่อกี้เริ่มถามซื้อ ซื้ออะไรครับอาจารย์
บาสครับอาจารย์บาส
อาจารย์บาส อาจารย์บาสเมื่อ
บ้านที่น่ะ รถบัสนี่บ่
เออโอ้ อาจารย์บาสมากครับอันผู้จัดการนะครับมื้อนี้
อาจารย์นะครับวันนี้โอ้ตรงตรงตรงครับ
เป็นมือแรกครับเป็นมือแรกอาจารย์ขอบคุณอยี่เนาะใส่กันใจได้หลายเตียบเลย หลายเตียบเลยครับ มือ
คือนี่ซอยซอยกันไรก็ได้ยิง
เออมือครับพี่น้องมือเล่นเขาเล่นอยู่วัดพะยอมครับ วังน้อยครับอยุธยามือเลิกตีสามเนาะมือ
เรื่องตีสาม
ว่าตำรวจ
สอดสอดเศร้าตัว คนมักสอดเศร้าเนาะ
โอ้ยเลิกตีสาม
จ้าโอ้ยเสียใจหลาย
โอ้เสียใจร้ายเลย
เสียใจหลายบ่ได้สอดเศร้า
โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยววันนี้ก็ เบิ้งบรรยากาศการเก็บของครับ
ผมรู้สึกว่า
เสียใจหลาย
คือมันขาหักข้างๆนี่มันบ่แก่ง
เออประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเนาะฮะ
บ่ทันได้เมียอยู่มือเสร็จ
ผมท่านเมื่อยอยู่
บ่ทันได้เมียยังอยู่
โอ้ยป้าป้าแจ้งผมว่า
โอ้สุดยอดแล้วอาจารย์บัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคนมาคนไหน
นะครับ ไปไปอาจารย์ที่บอกครับ
ว่าเอามันมาอีกไหมอีกมาขี้ไป
ไปครับ
ลงไปถ่ายข้างล่างก็ไกลอาจารย์
วันนี้ก็สิให้เบิ้งการเก็บของครับผมก็สิให้ให้มันครบเวลา นะครับ เลยละพ่อเที่ยงคืนนะครับมื้อนี้พอดีครับมื้อนี้เวลาครับเวลาสมัยนะครับ เป็นน้ำเวลาครับแต่มื้ออื่นนี่ว่าตีสามนะครับมื้ออื่น
ที่สามแล้วมื้อ
ครับคือวัดพะยอมนะครับ
แม่น
คือวังน้อย จังหวัด อยุธยา
ที่สามก็บ่ได้ประเด็นหรอกนะ
ครับ
กำลังดีก่อนล่ะ
แม่นแม่นครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลครับมื้ออื่นครับ มาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จะให้เบิ่งการเก็บของครับ เก็บคนผู้เดียวครับที่บอร์ดสองสองชิ้น โอ้เปิดไฟละ ดันไปเมียไปเนี่ย ดันเมียไป เมียเบิ่มมือเนี่ย
มีบอลโอ้ขาก็ตายต้องคอยเจ็บต้องคอยเจ็บดากมือ
ขาขาไตนี่แปลว่าหยัง
ขาขามันล่ะ
โอ้ขาละ ขาบ่มีแห้งบ่
เนี่ยเมาหรือพ่อเมาเดียวเนี่ย
ขาไตขาไตมื้อตีสามเนี่ยมื้อ ตีสามมื้อนี่วะไปบ่
แจ้งกันขึ้นไปแล้วล่ะ
แม่ว่าผู้เดียวก็เอามาแล้ว
บ่บ่ได้คอยนี่เปียง
ฮะ
ไม่ได้ละคนเจ็บ
เก็บมาเก็บใส่บ่ได้เก็บใส่เด้เดี๋ยวข่อยสิไปไทยทางคน ถ่ายคลิปกับทำทำเวลาก่อน จะได้เก็บของต่อครับมาเนี่ย
ตาผู้ใดป๋าบูดป่ะดิป๋าบูดหรือ
อาจารย์ ของผู้ใด โอ้เป็นยังก็มารับผิดชอบครับ
เอาไว้หันมันเพราะว่ามันอยู่กับต้นเส้น
มันวางอยู่ข้างล่างไง
โอ้ โอ้แล้วเอาไปหัน
ใช่เขาเหยียบไปเลย
ครับเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้
มือนึง
โอ
เอาเลยมาเลย้
ตุ๊บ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 มาเร็วที่มันดิ
มาเลย
บอกว่า
อุ้ยไทยเป๋ใช่ไหม
โอนค่าเก็บมันตาให้ได้เนี่ย
ตุ๊บที่ไม่เอาเลยพูดเลย
เออ
เอาคนมีน้ำใจเนาะเนาะ
เป็นน้ำใจ
ผมเป็นคนที่ว่า
เป็นปลาก็ได้เลยปลา
ผมเป็นคนหูหูที่ว่าโอ๊ย
เออ
ไทยเป๋ไม่รู้จักไทยเป๋เนี่ย
เออ
ไว้แบบ
ไอ้ปี
ซึ่ง
ซึ่งมาเลย หายมีน้ำตาป่ะ
เออมันจะให้มาแล้วดีใจจัง
เออ เอา
ใจก็ให้ดีใจก็ให้อีกมีน้ำตาอีก
เออ
น้ำตาไปดูบอลเทน
นี่ครับคือขันมือสองคนยุ่มกันนี่ห้าละมือนี่โว้ย เอามันรถมาสิแตก กันขึ้นรถบัสไปดิไม่เสียแล้วครับว้าวว้าวว้าวว้าย ยกมือบ่บ่ายผู้สาวไหม
ฮะ
หมาบูดไหม
ดูมือแบบผู้สาว
แน่น
มาทั่วมาทั่วมาทั่ว
เพราะมันพ้นสิสละสูตรเด้หลังจากโสดมาแต่ปีแล้ว
ก็ไม่ใช่ซ้ำสิ
ห้อยเครียดไหมฮะ
ฮะ เครียดก็ไม่ใช่ซ้ำหรอก
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะเป็นคนไทยเลยครับ
เอาจะมาคนนี้มาจัดฉากให้ตัว
เออ
มันจะไหนเราคิดจะไหนไปคนนึงมาให้ ไม่ใช่มันไม่เข้าใจกัน
ผมมาแค่คนมาตัดแต่งให้
มาก้าวไกลที่ว่าเล่นในจุดนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องเขาต้อง
แม่เรื่องที่ว่าถือถึงถึงที่สุดเลยครับ
ต้องหาเองต้องเรียนอ้อนเองคุณยังไม่ยุ่ง แม่นครับแม่นคำเล่าหลัก
ก้าว
มันเป็นมันเป็นเรื่องของอัน
ตัวอย่าง
ของคนสองคน
ที่ว่าคนเรียกเจ้านะ
นี่ครับอ๋อมันคนยัดเยียดอ๋อบ่เป็นยังครับ
ไม่ว่าที่เรา
เดี๋ยวมามือนึงอ่ะ
อ่ามือนึงเอาเอาคนนี้ลงเลยพื้นที่ผมนะครับคนนี้โอนอีกสองมือเลยครับ
โอ้ยสองหมื่นบาท
ทำแต่เกม
เอาสิผมอยากลงผมอยากลงเองแบ่งให้ผมหาพัน
ต้องเอาลงที่ได้ครับที่ว่าทีมลงเลยครับ
เออ
นี่ล่ะครับนี่ล่ะเขาเอิ้นคนมีน้ำใจ
แน่นะ
เอื้อเฟื้อเพื่อแพ้ครับ
ครับ
เยี่ยงออกคือว่ารถบัสเหม็น
ฮะ
คือว่ารถบัส
อ่ะ กูอยากที่ว่าเราเจ็บคอ
เนี่ยโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว บริการจะเก็บของครับแหม
มันจะบอกกันว่าห้องจะใช้เป็นสี่อีก
เออบ่บอกนะครับ ตามข้าวข้าวไปซื้อ เออ นี่ครับเรื่องนั่นแหละครับเรื่องงานเพิ่น
จักละแต่ก็ ถ้าถ้าเกิดพี่บ้าใส่กับหมาบ่เนี่ยกัดกันเลยเนี่ย
ว่า
เออ
อ๋อพอเป็นข้าวได้เลยเนี่ย
ฮะ
เป็นข้าวได้เลย
เป็นข้าวดังเลย
ข้าวอย่างแล้วว่าสิออกยูทูบนี่
ผมจะมาคันนี้ลงยูทูบเลยจะมาว่าเรื่องนี้กับผมเป็นว่า
เออมือแซกอาจารย์บูดกับอาจารย์ใจมีเรื่องกันแล้ว เออ
เราซีเรียสอะไรมากเลยฮะ
โอ้ซีเรียสเลย
เรียกมากเลยมั้งครับ
ผมชอบเรื่องนี้
แล้ว
เจ้า แล้วบ่มักจะไป
ลาขอโทษลาขอโทษ
ตั้งคาถามาเลยครับว่ะ
ฮะ
ตั้งคาถามาเลย
เป็นคำถามมาเลยจีคันสิบว่าได้จี
โอ้
คือคันสิบห้า
เดี๋ยวบ่ห้าสิบเดี๋ยวบ่
เอาเราเราคนไหนก็นึงแรกได้แก้ได้ขายได้กัน
โอ้คนได้เรื่องมันนะ
คนน้อยคนหนึ่งโอ้
โอ้ย ไปไปจะใจเสียหายเสียหาย เต้ ดูถูกอ่ะ โอ้ยไปไปกันใจโอเค โอเคครับวันนี้ก็สิเก็บของครับเก็บของไปรถบัส เดินทางต่อครับ จะเละไปแล้วครับจะเละเมื่อยบ่หมด <laughs> เมื่อยก็ว่าสั่น
ไม่ทุกมื้อละ
เต้โอ้ยมาบ่เมื่อยบ่ได้ดอกบ่ได้ตี
งาน
เออทำงานเนาะ คือทางเขาจะว่า เงินมันอยู่ฝากปลายเงาแม่นบ่จะเละ
คันบ่เมื่อยเฮาก็บ่ได้เงิน
แม่น
เฮาก็ต้องเอาเมื่อยแลกเงินนั่นล่ะ
คันเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่จ้างมาเฮ็ดดอกเพิ่นเฮ็ดเองโลด
แม่นอยู่
อ่า มันคือว่าละเฮา มาทำงานครับการทำงาน
บ่มีบ่มีผู้ใดอยู่ซื่อๆสิได้เงินหรอก
เออแมนแมนแมนเอาคันถึงเลขคันซื้อเลขได้อยู่ซื้อได้บ่
อันนั้นมันเป็นดวงของเขา
โอ้ยเจ้าโอ้ยเจ้ากันไหลแล้วเป็นดวงอาจารย์เขาได้ใช้นั่นเลยป่ะครับ
ครับหลายอยู่อาจารย์
ใช้กระเป๋ากระติกน้ำครับ
นี่เก็บฉากไปต่อครับเดี๋ยวผมสิไปนี่จากผมแล้ว
นี่แน่นอน
พออาจารย์เนี่ยเรานี่ใช้ได้ป่ะเลย
ได้ก็
ใช้อันใช้นั่นได้ป่ะ
เราก็สิเก็บของครับเดี๋ยวผมสิเก็บของแล้ว
ฮะ
ขออนุญาตครับเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เก็บของครับเก็บของไปรถบัส ไปกันบดเบิ้งเบิ้งเบิ้งของเจ้ายัง <laughs> ไปของไปเลย เอาของหลายครับ ไปรอบเดียวครับ ไป เอาค่าแซกไปค่าแซก เอาแล้วไปครับเดินทางครับวัน ไปรถบัสครับ เดินทางไปรถบัส เอานี่เลย
พวกนั้นบ้านเอา
เออตัวไปทางมือนี่
บ้านน้ำเหมือนกันเลยเนาะ หรือว่าว่างอยู่
บอกยันเรามาดิ อาจจะไม่สะดวก ก็ต้องคุยกันครับคุยกันเรื่อง ไปต่อครับมือกัน <laughs> โอเคครับ มือครับผม มือเจอกันต่อครับกับอาจารย์บัตรเออ <laughs> วันนี้ก็เก็บของครับโอ้พูดหน่อย <laughs> นี่ครับเพชรทุ่งปุยนี่ แม่ครับ <laughs> เพชรทุ่งปุยครับวันนี้ วันนี้ก็จะไปรถบัสครับ เราอยากถ่ายให้เบิ้งบรรยากาศครับ อาจารย์อันนี้ก็จะเป็นขยะครับ ดูแลขยะโอ้
ดูแลขยะ
นี่คือความความสะอาดนะครับ
ทุกวัน
นะครับโอ้ดีครับดี
สามคน
ฮะ
สามคน
โอ้ครับสุดยอดสุดยอด
มือนี้ยังหน่อยเด้
อ๋อครับวันนี้หน่อย
มือนี้ ก็เมื่อวานนี่ขายเพราะว่าเมื่อวานนี่เขาบอกเก็บเลยเพราะว่ามันเขาเขาไปต่อเขานะ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ช่วย กันนั้น วานนี่
บ้านจะใส่ก่อบ้าน
ผมมีคนเก็บเด้
ครับ
งานเบิร์ดล่ะ
ครับครับ เราจะไปอ๋อครับถ่ายบรรยากาศ
อ่าจุดแบบว่า
นี่ครับบรรยากาศ ครับ ครับ เดินทางครับไปรถบัส ครับ ครับผม อะไรครับ
ยายามาพี่ยา อันนี้ เอาอันในอันอันนี้ของของฝาก
บ้านฮักปุกลูกเพชรบึงกุยโอ้ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เออเอาขนมขนม ขอบคุณค่ะ
บ้านฮักปุกลูก
อันอันนี้ยาเด้อยาเอา
ขอบคุณครับ มันมืดครับมันมืดว่าได้เปิดแฟลชขอบคุณบ้านฮักครับ ปุกลูกครับ แล้วกล้องก็จะมั่ว มาหอดรถบัสแล้วครับอยู่หอดครับอยู่น้ำอันอันเย็บปวงอยู่หน้ารถ น้ำเย็บปวงอยู่หน้ารถ ครับบัดนี้กาสิขออำลาพี่น้องครับหอรถบัสเรียบร้อยแล้ว ขออำลามื้ออื่นพอกันไหมครับมื้ออื่นพอกันไหมอยู่ว่างหน่อยครับ
ปฏิบัติธรรมแถวอำเภอปาปาก
คลิป โอ้ อันนี้คือพระเอกครับพระเอกเวอร์
ก็คนละคนคนละคนคนละคน
<laughs> โอ้ผมมักเสียงเขาหลายครับ
คนละคนครับคนละคน
โอเคครับก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับ